น้องMล้าน แม่ตั้งชื่อหนูMล้านนะลูก นอนน่ารักจังเลยค่ะ หนูเป็นผู้ชายครับผม ผมต้องการบ้านใหม่ครับผม แม่ตั้งชื่อว่าผมว่าMล้านครับ ลูกแม่เยอะมากครับ ใครรักเหมียวมาติดต่อได้นะครับผม หนูอยู่โรงแรมลำลูกกาคลอง2ครับ หนูมีตัวเอ็มอยู่บนหน้ากลางหน้าผากนะครับผม น้องMล้านครับ มีหนูแล้วจะมีเงินล้านครับ เดี๋ยวหนูจะทำ TikTok ทำ YouTube ให้แม่ครับ แม่คนที่เลี้ยงหนูปัจจุบันเขามีลูกเยอะแล้วครับ แม่มีเวลาเลี้ยงครับผม ใครอยากได้หนูนะครับผม รับหนูไปเลี้ยงด้วยนะครับ น้องMล้านครับ มีหนูแล้วจะมีเงินล้านครับผม งา น้องMล้านเหรอลูก Mล้านครับ น้องMล้านครับ หนูจะได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับผม ลายผมสวยนะครับผม รับหนูไปเป็นลูกด้วยนะครับผม น้องMล้านครับ สวัสดีครับ